วัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีวรเทพเติมศรีรัตน์ รหัสนิสิตหกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ วันนี้จะมาพูดเรื่องแนวคิด เรื่องสิทธิ ที่มาและความสำคัญ แนวคิดเรื่องสิทธิเป็นรากฐานสำคัญของระบบกฎหมาย สังคมและการเมืองมาอยู่อย่างยาวนาน การทำความเข้าใจที่มาและพัฒนาการของแนวคิดนี้ ผ่านมุมมองของนักปรัชญาคนสำคัญจะช่วยให้เราเห็นถึงความซับซ้อนและวิวัฒนาการของสิทธิในบริบทต่างๆ การนำเสนอฉบับนี้จะสำรวจแนวคิดเรื่องสิทธิ พร้อมทั้งเปรียบเทียบกับหลักการของสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ เพื่อให้เห็นถึงความเชื่อมโยงและข้อแตกต่างที่สำคัญ แนวคิดเรื่องสิทธิ ยุคโบราณสิทธิขึ้นกับหน้าที่ของพลเมือง ยุคกลางสิทธิผูกกับศีลธรรมและพระเจ้า ยุคใหม่สิทธิเป็นของปัจเจกบุคคลโดยกำเนิด ยุคปัจจุบันสิทธิมีความหลากหลายครอบคลุมมนุษย์ทุกกลุ่ม เจเรมี เบนแธม แนวคิดเรื่องสิทธิ สิทธิที่แท้จริงต้องมีพื้นฐานมาจากกฎหมาย ไม่ใช่ธรรมชาติ สิทธิตามธรรมชาติไม่มีจริง เป็นเรื่องไร้สาระ สิทธิที่แท้จริงต้องมาจากกฎหมายของรัฐเท่านั้น ใช้หลักอรรถประโยชน์ สิทธิควรมีพื้นเพื่อสร้างความสุขสูงสุดแก่คนส่วนมาก รัฐควรสร้างสิทธิที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมผ่านการคำนวณสุขทุกข์ แนวคิดของจอห์น สจอต มิล สนับสนุนเสรีภาพของปัจเจกบุคคล ใช้หลักอรรถประโยชน์เสรีภาพควรมีตราบเท่าที่ไม่ทำร้ายผู้อื่น เน้นสิทธิในการแสดงความคิดเห็นการคิดการเลือกชีวิตของตนเอง เชื่อว่าเสรีภาพจะช่วยให้สังคมพัฒนาและเกิดประโยชน์สูงสุด แนวคิดเรื่องสิทธิของโทมัส อไควเนส เชื่อว่าสิทธิมาจากกฎธรรมชาติ ซึ่งมาจากพระเจ้า มนุษย์มีเหตุผลจึงสามารถรู้ว่าอะไรถูกหรือผิด สิทธิคือสิ่งที่บุคคลสมควรได้รับตามธรรมชาติและศีลธรรม กฎหมายของมนุษย์ต้องไม่ขัดกับกฎธรรมชาติ หากกฎหมายรัฐขัดต่อศีลธรรมไม่มีความชอบธรรม ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟัง การเปรียบเทียบแนวคิดเรื่องสิทธิ แหล่งกำเนิดสิทธิ ของโทมัส กฎธรรมชาติมาจากพระเจ้า ของจอห์น ล็อก สิทธิมาตามธรรมชาติ ของเจมี่ เบนเทมมาจากกฎหมายของรัฐ พื้นฐานของสิทธิของโทมัส ศีลธรรมและศาสนา ของจอห์น ล็อก ธรรมชาติของมนุษย์ ของจิมมี่ หลักอรรถประโยชน์ ความสุขหรือทุกข์ สิทธิหลักของโทมัส สิทธิในการทำความดี มีเหตุผล และเคารพศีลธรรม ของจอห์น ล็อก ชีวิตเสรีภาพทรัพย์สิน ของจิมมี่ สิทธิที่รัฐให้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม มุมมองต่อรัฐและกฎหมายของโทมัส กฎหมายของรัฐต้องสอดคล้องกับศีลธรรม ของจอห์น ล็อก รัฐมีหน้าที่คุ้มครองสิทธิตามธรรมชาติ ของจิมมี่ สิทธิและกฎหมายคือเครื่องมือของรัฐเพื่อประโยชน์ การละเมิดสิทธิของโทมัส ถ้าถ้ากฎหมายขัดศีลธรรมไม่มีผลทางศีลธรรม ของจอห์น ล็อก ประชาชนมีสิทธิล้มล้างรัฐที่ละเมิดสิทธิของจิมมี่ ไม่มีสิทธินอกเหนือกฎหมายไม่มีสิทธิถาวร คติพจน์สำคัญของโทมัส สิทธิแท้จริงต้องสอดคล้องกับกฎแห่งพระเจ้า ของจอห์น ล็อก สิทธิมนุษย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ของจิมมี่ สิทธิตามธรรมชาติคือเรื่องไร้สาระ สรุปแนวคิดเรื่องสิทธิแบ่งตามยุคแต่ละยุค ยุคโบราณลักษณะสำคัญของแนวคิดเรื่องสิทธิ ยังไม่มีคำว่าสิทธิแบบปัจเจก มองสิทธิเชื่อมโยงกับหน้าที่ของสังคม สิทธิเป็นของพลเมืองที่ดีในนครรัฐ นักปรัชญาสำคัญในยุคโบราณ อริสโตเติล เชื่อในเรื่องสิทธิผูกกับคุณธรรมและความยุติธรรม ซิเซโรเชื่อในแนวคิดกฎหมายธรรมชาติเริ่มปรากฏ ยุคกลางลักษณะสำคัญของแนวคิดเรื่องสิทธิ สิทธิเกิดจากพระเจ้าและศีลธรรม เน้นการมากกว่าสิทธิ สิทธิมาจากกฎธรรมชาติ นักปรัชญาสำคัญยุคกลาง โทมัส อไควเนส ยุคใหม่ตอนต้น ลักษณะสำคัญของแนวคิดเรื่องสิทธิ เริ่มเกิดแนวคิดสิทธิมนุษยชน มนุษย์มีสิทธิโดยกำเนิด นักปรัชญาสำคัญยุคใหม่ตอนต้น จอห์น ล็อก สิทธิตามธรรมชาติ ยุคสมัยใหม่ ลักษณะสำคัญของแนวคิดเรื่องสิทธิ เสรีภาพส่วนบุคคลเด่นชัด การปฏิวัติฝรั่งเศส อเมริกาเน้นสิทธิมนุษย์ เริ่มมีการวิจารณ์สิทธิแบบเสรีนิยม นักปรัชญาสำคัญยุคสมัยใหม่ จิมมี่ เบตเทม จอห์น สตาร์มิล ยุคปัจจุบัน ลักษณะสำคัญของแนวคิดเรื่องสิทธิ สิทธิมนุษยชนสากล เน้นสิทธิเสมอภาค ความหลากหลาย และสิ่งแวดล้อม ขยายสิทธิในกลุ่ม นักปรัชญาสำคัญยุคปัจจุบัน เอกสารสหประชาชาติ ปฏิญาณสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน แนวคิดสิทธิสิทธิสตรี สิทธิเด็ก สิ่งแวดล้อม จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ